สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ บัดนี้สิมาโซ่กินซุปหางงัวค่ะซุปหางงัวบ้านๆแต่ไม่บ้านนะคะซุปหางงัวตุ๋นยาจีนเนาะพอดีได้ได้มาจากร้านอาหารทุ่งนานวลค่ะอยู่กลางหมู่บ้านเลยกลางทงหน้า มีทั้งซีฟู้ดและก็อาหารทั่วไปนะคะ แต่มื้อนี้พิเศษหน่อยซุปหางงัวท่านผู้ชมตุ๋นยาจีนค่ะ น้ำเยอะมากนะว่าจะสดอืมหอมอ่ะหอมยาจีนนะคะหอมยาจีนท่านผู้ชมแถวบ้านขายบ่แพงไหนนี่ร้อยห้าสิบบาทเยอะมากอืมอุ้ยแพงค่ะกินน้ำกันกินก่อนร้านอาหารเนาะร้านอาหารบ้านห้างวะมาเด้อกินสูบหางงัวน้ำกันเด้อค่ะเนี่ยถ้วยใหญ่แห้งคุณพี่ท่านผู้ชมอืม <coughs> อืมกินยาจีนนะคะมันฉุนอยากกินค่ะพอดีเพนเพิ่นโพดในในในร้านเพิ่นเนาะค่ะมันเด้งตึ้งหางงัวมาแล้วว่าสั่นผู้ใดอยากกินหางงัวมาด่วนว่าสั่นหนูก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะลัดธงหน้าไปเลยค่ะท่านผู้ชมไม่กินตัวแต่กินหางนะนี่นี่ซุปหางงัวท่านผู้ชมว้ายมันยังไม่ตายมันกระโดดได้ไหนงัวงัวยังกระโดดได้เลยนะ <laughs> มันกระโดดนะคะตกใจหมดเลยอืมว้ายแซ่บกินก่อนไม่รอแล้วนะเพื่อนกับบ่รออีกนะเด้อโอ้โหไม่กินตัวแต่กินหางนะคะอยู่บ้านเฮาอยากกินแกะเนาะ <laughs> ที่ไหนกินอยู่บ้านนอกอยากกินแกะอ้าวก็บอกแล้วไงวิถีชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมเหี่ยมันก็ไปถึงกันเบิดมาเด้อกินสุปหางงัวเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อทาง เฟซบุ๊ก ผู้ใดเนาะเข้ามาชมทักทายกันได้นะคะซุปหางงัวบ้านนานวลว่างมากเลยเหรอวะสันอุ้ยตัดไปแล้วสองหัว <laughs> ซุปหางวัวตุ๋นยาจีน มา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  อืม บ่แม่นสิได้ปิดรอบสองบ่นี่ ฮะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมีหยุดยาว ไม่ใช่พวกนู้นขึ้นมาเหรอ อืม อืม หอม ไม่กินตัวกินหางค่ะท่านผู้ชม อืม น่ะ นี่งอนมันใต้ตัวนี้มันกระโดดได้ไหม อืม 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 ไพสิริเสือว่าอยู่บ้านนอกจะกินตูนหางงัวเนาะ มันอยู่ในภัตตาคารไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม อันนี้ต้องภัตตาคารบ้านทุ่งเลยนี่ ซุปหางงัวค่ะ คุณนายคิตตี้มาเด้อมาเด้อ ซุปหางงัว เข้าไปที่เพจทุ่งนานวลนะคะ สั่งได้นะ วันนี้ สั่งได้นะ ที่เพจทุ่งนานวลนะ ช้าอดหมดนะคะ ออเดอร์ได้นะ เข้าไปที่เพจนะ โทรไปสั่งก่อนเด้อเราคอยขอมาเอาเด้อค่ะเด้อ จุดเช็คอินร้านเพิ่นก็เฮ็ดใหม่งามๆ ถ้าอยากได้อรรถรสบรรยากาศก็ไปตอนแรกเด้อค่ะเด้อ ทุ่งนานวลบ้านนานวล ตำบลจานแสนชัย อำเภอห้วยคัน ศรีสะเกษ <laughs> เพื่อนๆทาง เฟซบุ๊ก เนาะ มาเด้อ อืม กินหมู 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 ร้านทุ่งนานวล บ้านนานวลค่ะ คุณนายคิตตี้ มอละร้อยห้าสิบบาท โทรจองตอนนี้ได้นะ มีจำนวนจำกัดเด้อค่ะ ซุปหางงัวนะคะ ทุ่งนานวลเด้อ แพะนะ ไม่กินตัวค่ะ แต่กินหางค่ะ <laughs> คุณนาย มาเด้อ คุณนายวงเลิศนะคะ วงเลิศ วงเลิศเนี่ย คุณนายเล็ก กินซุปหางงัวนะ คุณน่ะ เกลียดตัวกินหาง <laughs> ท่านผู้ชม ว้าย แซ่บ กินกินกินยาจีน หอมหอมหอม กินแล้วตื่นเต้นไหมท่านผู้ชมอ้าวก็อยู่บ้านนอกค่ะเนาะบ่ได้สิกินง่ายๆดู โอ้ยน่ะ อืม อืม อ่า ว้าย สมุนไพรเยอะค่ะ อ่าชื่นใจค่ะ อืม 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 ท่านผู้ชม กินนำกันค่ะ อืม อืม จะคิดว่าจังใด โอ้ย มันมันมันได้ได้ฟรีอยู่ค่ะท่านผู้ชม สมุนไพรออกตาออกหูออกจมูก ทั้งเผ็ดทั้งอะไรปนกันหมดเลยค่ะ อืม น้ำมูน้ำตาไหลเลยบาทนี่ กินซุปหางวัวแล้วร้องไห้เลยอ่ะ อืม sorry นะคะ อืม อ่า อืม เป็นยังไง กินสิเนี่ยท่านผู้ชม อืม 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 กินคำใหญ่ๆเลย มันใหญ่ไปเนาะ ใจก็มักของใหญ่อยู่แต่อาปากบ่ขึ้นค่ะ อาปากได้แค่นี้ สรีระมันจำกัดได้นี่มักอยู่ของใหญ่ผู้ใดบ่มักของใหญ่แต่เบิ่งค่อยอาปากบ่ได้ ต้องทำให้มันน้อยน้อยลงน้อยลงน้อยลง อืม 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 ว้าย จากหูจากตาจากหูดังจากจมูก จักฮอตจักสไปซี่จักหยังเด้อ รวมกันเบิดเลยค่ะ คุณผู้ชม สมกับอยากยังบ่ ไป มันดังกึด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  สมุนไพรหลายแห้ง ซุปหางวัวใส่มดแดงดีไหม อืม อืม มันลวกปากลวกลิ้นแล้วค่ะ อืม สดหนามันมีแห้ง หอมหัวใหญ่ มัน ไปทัวร์เลยค่ะ สิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวจะปิดคลิปเดี๋ยวก็จะขอเคลียร์ อันนี้หลังคลิปเนาะท่านผู้ชมหลังไม่นะคะ มันก็ปล่อยโปบ่สวยมาโดนแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไงก็ฝากช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ไม่ชอบก็กดติดตามนะคะ ชอบก็กดติดตามค่ะ ให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อสำหรับคนบ้านนอกบ้านนาแบบค่อยๆเนาะคือตามวิถีชาวบ้านนี่มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ อีกมุมมองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็สิเอาคลิป อันใหม่ๆ หรืออาจจะมีซ้ำกันไปเนาะเอามาโชว์โชว์กันเวิงนะคะ ตามเรื่องตามเล่านะคะเนาะ วันนี้ก็ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ